ใช่ นะ กลัวอ่ะกลัวไม่เป็นไรมือเย็นละอ่ะ
ไม่กล้า
อ่ะยกหน่อยซ้ายซ้ายนี้ น่าได้ไหม สิบครั้ง อ่ะถ้ายกลอยได้ก็ก่อน ใช่ค่ะ เราเคยเดินโดยปล่อยไม้ยัง
เดินยาวเคยหัดแล้วแต่ ไม่กล้า
ยังไม่กล้า ไม่คือหมายถึงหลังผ่าเราให้เดินลงร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ลงอันเดียว
อ่าแค่เนี้ย ถูกก็ดึงเนี่ยน้ำหนักตัวถูกค่ะ นั่นแหละ อืม ซ้ายขา อ้าวทีนี้ให้ก้าวขานี้ไปก่อน ไปข้างหน้า แค่ไหนอ่ะไปเราเดินไปเลย
มาเลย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 
ก้าวไปเลยค่ะ
มาเลย
ก้าวเลยค่ะ
ได้มา
ถ่ายน้ำหนักมาทางขวา ไอ้ทางซ้ายซ้าย
อ่าเราจัดท่าใหม่
ฮึบงอ งอขึ้นยกไปเลย
มามาเลยมาเลย มาเลย
ยกไปเลย ยกขาไป ได้ถ้าได้สักก้าวหนึ่งจะได้ ยกไม่ตัวต้องถ่ายน้ำหนักมาทางพี่ก่อน
เอาใหม่
เพื่อที่จะได้ไปได้
ก้าวซ้ายทิ้งขวาก้าวขวาทิ้งซ้าย
ไปเลยฮึบมันได้แล้ว
ฮึบฮึบ
ไปได้แล้วนั่นน่ะไปเลย
เอาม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 าอีกนิดนึงอีกนิดนึง
นั่นแหละ
มา
นั่นแหละ อ่ายืดตัวขึ้น
ไม่ต้องกลัว
อ้าวก้าวให้เท่ากันอีกนิดเดียวอ่ะลอง ไปเลยค่ะพลิกให้แล้วไปเลย
มา
ฮึบ นั่นแหละอ่าผ่อน
เออ ใจเย็นใจเย็น
อย่าเป็นลม